วันศุกร์ที่ 7 มิถุนายน 2567 ดร.เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี เป็นประธานการประชุมผู้ปกครองนักเรียนโรงเรียนเทศบาล 2 วัดปราสาททอง เพื่อพบปะพูดคุย และชี้แจงข้อกฎหมายให้กับผู้ปกครองนักเรียนโรงเรียนเทศบาล 2 วัดปราสาททอง ในการรับเงินสนับสนุนค่าใช้จ่ายการจัดการศึกษาตั้งแต่อนุบาลจนจบการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยมี ดร.ศิริพร อินใจเอื้อ รองนายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี เข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้ และได้รับเกียรติจาก ดร.อุดม โปร่งฟ้า ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ได้เข้าร่วมพบปะพูดคุยกับผู้ปกครองนักเรียน ณ โรงเรียนเทศบาล 2 วัดปราสาททอง